สวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋ Ford ค่ะ สาวน้อยจากอุบลราชธานี มื้อนี้จะมารีวิวรถ Wildtrak ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าที่พี่น้องเห็นนี่ก็เป็นตัว Ford Wildtrak ค่ะ ตัวนี้จะเป็นขับสี่นะคะ อ่า ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo เด้อค่ะ ขับสี่ออโต้ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่เกียร์สิบสปีดนะคะ เป็นออโต้ แรงม้าจะอยู่ที่สองร้อยสิบนะคะ แรงบิดจะอยู่ที่ห้าร้อยนิวตันเมตรค่ะ พาย่างเบิ่งรอบรถเด้อค่ะเด้อ ว่ามีอิหยังแหน่ กระจังหน้า เห็นบ่คะกระจังหน้า กระจังหน้าใหญ่นะคะ รูใหญ่ใหญ่เบิ่งติล่ะ เบิ่งแหม ระบายอากาศดีเดะนี่ มากับโลโก้ Ford นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า กล้องหน้านะคะ กระจังหน้าเนาะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคาดเนาะ เป็นแบบคาดสีเทาๆ งามบ่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหลอดไฟนะคะ เป็นหลอดไฟ เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ Multi Reflector นะคะ มาพร้อมไฟตัว C แบบ C Clamp นะคะ ไฟกลางวัน ส่องสว่างเวลากลางวัน มาพร้อมไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอก สองข้างได้มาให้ ให้สองข้างได้เนี่ย <laughs> บ่ได้ให้ข้างเดียวเด้ ให้สองข้างจ้า ไฟตัดหมอกนี่ดีนะคะ ข้อดีของไฟตัดหมอกของ Ford นะคะ ตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เวลาเลี้ยวจะ จะติดตาม เฮาเลี้ยวตามพวงมาลัยค่ะ เลี้ยวไปทางซ้าย มันก็จะติดทางซ้าย เลี้ยวไปทางขวา มันก็จะติดไปทางขวา บัดนี้มีพร้อม มีฮอดอันนี้เดะ ตัวนี้ไหมค่ะ ตัวลากจูงข้างหน้านะ มีให้สองห่วง บ่ต้องย้านเด้อ บ่ต้องใช้ดอก <laughs> บ่ต้องใช้ดอก มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า เห็นบ่คะ เซ็นเซอร์เนาะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า อันนี้เพิ่นใส่แม็ก แม็กตัวเก่า แม็กมาจากตัวรถของมัน ยางรถก็จะเป็นขอบ สิบแปด เด้อค่ะ หน้ายางอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด แก้มข้าง หม้องนี้เห็นบ่คะ งามบ่ หม้องเนี้ยบ่ได้ติดแบบสวยงามเดะ มันมีรูพร้อมเดะ มันใช้งานได้พร้อมเดะนี่ มันใช้งานได้นำ มันมีรูระบายอากาศเห็นบ่ ช่วยระบายอากาศ เวลารถแล่นไปบ้านไกลไกล รูดังให้แหม เนี่ยเนี่ยเขาเอิ้นรูดัง กระจกหูช้างนะคะ กระจกหูช้าง ก็มีไฟเลี้ยวมองข้างนะคะ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพู้นน่ะ ป๊าด คือให้หลายแท้ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา surround view รอบคันเลยนี่ เบิ่งพวกเบิ่ง อ่า ทัศนวิสัยรอบคันพู้นเดะ แม่นบ่เขาเอิ้นว่าจั่งซี้เดะเนาะ ทัศนวิสัยรอบคัน เวลาเราจอดรถ เวลาเราจะสตาร์ทรถออกไปข้าง อ่า ออกจากช่องจอดแหม เราก็จะเบิ่งว่ามันมีอิหยัง มีเด็กน้อยอยู่ข้างหลังรถบ่ มีเด็กน้อยอยู่ข้างข้างรถบ่จั่งซี้ มันก็จะแนมเห็นนะ มือจับประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ กุญแจเป็นระบบ keyless ค่ะ ตัวนี้ก็การทำงาน กุญแจในกระเป๋าเรา เราก็เอามือนี่ล้วงเข้าไปในเนี่ย ประตูมันก็จะปลดล็อกของมันเอง เวลาปิดเราก็แหย่เข้าไปหม้องเนี่ยหม้องเนี่ยแหย่เข้าไป เนี่ย มันก็ มันก็จะล็อกให้ แต่ว่ากุญแจระยะห่างกับตัวรถต้องอยู่ใกล้กัน แปดสิบ เซนเดะมันจั่งจะเฮ็ดงาน ถ้าอยู่ไกลไกลบ่เฮ็ดงานเด้อค่ะ มีฮอดแนวเหยียบเดะ บันไดเหยียบแหม บันไดเหยียบกันมื่นเดะเนี่ย ขึ้นก้าวขึ้นรถเนี่ยมันกันมื่นนะ มันมีมันเป็นช่องสองช่องให้แม่นบ่ เห็นบ่ เนี่ย เวลาเราเหยียบขึ้นบันไดขึ้นรถแหม บ่ต้องย้านหรอกว่าจะมื่นตะลืด ถ้า Wildtrak เนี่ยเขาจะมีราวหลังคามาให้ เห็นบ่คะ เป็นราวหลังคา แล้วก็มี roll bar แหม roll bar เห็น roll bar บ่ เนี่ย roll bar มาจากโรงงานเลยเนี่ย เห็นบ่ พู้นน่ะ งามเนาะ คืองามแท้ มีฮอดแนวย่างขึ้นข้างข้าง อั่น กระบะเลยนี่ ก้าวขึ้นได้เลย เวลา อั่น ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น อั่น จะขึ้นรถแหม ขึ้นได้อยู่เดะ มันมี มีหม้องเหยียบแหม เนี่ย พายายอั่นไปวัดแหม ผู้เฒ่าบ้านเราเนาะบ่มักขึ้นบ่มักขึ้นข้างหน้าแหมมักขึ้นแต่ข้างหลัง มักขึ้นท้ายกระบะแหมผู้เฒ่าอยู่บ้าน อั่นเลาก็ก้าวขึ้นง่ายเนาะหม้องนี้เนาะเห็นบ่เนี่ยเลาก้าวขึ้นง่ายง่ายตั่วบ่ต้องย้านเลย เนี่ยเป็นบันไดสองสเต็ป มันก็จะนี่ถ้า Wildtrak เห็นบ่มันจะมีคำว่า Wildtrak มาให้พร้อม เนี่ย ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวลืมบอกไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี เห็นบ่อันนี้รถเดิมๆนะคะมันบ่ได้แต่งอิหยังหลาย อัน Wildtrak มันบ่ต้องแต่งหยังหลายแล้วแหมเอาเดิมๆจากโรงงานนี่ล่ะมันจั่งงาม มีฮอดเซ็นเซอร์หลังพู้นน่ะเห็นบ่เซ็นเซอร์ก็มีให้มาพร้อมกล้องอีกต่างหากแหมเบิ่งระบบความปลอดภัยมาเพียบเลยแหมเนี่ยกล้องถอยเซ็นเซอร์ถอยแถมมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาอีกแหมเห็นบ่ปลอดภัยคักบ่ต้องย้านรถเราใหญ่เราเอาไปขับอยู่บ้าน เวลาเด็กน้อยมันมาแล่นอยู่ข้างข้างรถน่ะเราจะได้เห็นบ่ต้องย้านว่าจะบ่เห็นเด็กน้อยเห็นบ่พาย่างเบิ่งรอบรถอะ อั่นประตูเปิดบ่ได้แหมพี่น้องเอ้ย อั่นเขาเจ้าล็อกรถเพราะว่าลูกค้าสิมาเอามันสิเป็นรอยให้เบิ่งแต่ข้างนอกเด้ออย่าว่ากันเด้ออย่าว่ากันเด้อพาย่างเบิ่งแต่ข้างนอกอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออยากเปิดให้อยู่นั่นล่ะแต่เพิ่นบ่เอากุญแจไว้ให้ของลูกค้าเพิ่นเนาะเพี้ยเห็นบ่อันเนี้ยกล้องหน้านี่มันใช้ประโยชน์ได้หลายเดะบ่แม่นว่าแต่อั่นเบิ่งรอบคันได้เดะตัวนี้มันก็จะตรวจจับเวลาคนย่างข้ามถนนมาจั่งซี้นะตรวจจับวัตถุที่เป็นคนเป็นรถถ้ามาในจุดแบบบ่ปลอดภัยระบบมันก็จะเบรกให้อัตโนมัติเลยแล้วก็สามารถควบคุมความเร็วอัตโนมัติแล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะให้พร้อมนะคะ
สรุปอีกรอบนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Wildtrak สองจุดศูนย์ Bi Turbo สี่คูณสี่นะคะ สิบ สปีด แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ล้อเป็นขอบ สิบแปด หน้ายาง สองห้าห้า อาร์ หกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วรักษาระยะห่างแบบอัตโนมัตินะคะ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ ระบบช่วยเบรกอัจฉริยะ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วให้อยู่ในช่องทาง ระบบการเตือนเมื่อรถออกนอกเส้นทาง ระบบการตรวจจับรถในจุดอับสายตา กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง ระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่ออยู่ในหลีกเลี่ยงการปะทะนะคะ อันนี้ก็คือระบบความปลอดภัยของ Ford นะคะ มื้อนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด